兵士を怒れ、兵士を叫べ、兵士を叩け。
เออ กูจัดของ เออ อืม
คนละชั้นเลย
เอ้ย
ถ้ากินแล้วแบบว่ากิน
ชิบหาย แล้วกูโยนทิ้งไปไหนวะ แย่ละ
จะมีลูกน้องไหม
เอ้ยขอนี่หน่อย
อ่ะ
ขอนี่นะซัมมอนมึงอะ เดี๋ยวเปลี่ยนอาบิเกลละ
เอาพึ่งมาล่ะกูอัปเกรดมา เนี่ยโหดเลยเนี่ย
เดี๋ยว
โหดเหมือนกัน
มันต่างกันตรงไหนวะ
พึ่งมันติดพิษไง
แต่พวกนี้มันตีเร็วติดไฟ ตัวตีเร็วติดไฟอะ
เออ
ขอมากไอ้เหี้ยเหี้ยเลยไกลเลย
เอาเลยไหม
เอาเลย
ได้หมดแล้วตอนนี้ของพร้อมแล้ว
เอาอีกสแลบไอ้สักสแลบหนึ่งนะ
นี่แหละ มันเห็นหัวมันพอดี ไปก็ได้ทำกันก็ได้ เอาเฮ้ย
อ้าว อ้าวยังไม่ได้ summon เลยอ้าวเกิดเฉย อ้าวอ๋อตีพวกนี้แล้วเกิดเหรอ ไอ้เชี่ยเลย น่าเกลียด
ต้องอยู่ใกล้คนหนึ่งปะ
น่าจะ เฮ้ยระวังนะ อย่างนี้กูเล่นระเบิดได้นะ กูไม่ได้ซื้อมา โอ้ยตายเพราะไอ้ก้อนหิน
พี่เหลือ20,000ไม่ไหวอ่ะ อืม
หาย
ไม่ไหว พี่เหลือ20,000นี่สู้ไง
มึงเปลี่ยนเป็นเวทเลยก็ได้นะไอ้จริง
อืมเวทก็ได้ <laughs> ยิงมันไม่เข้าเลย
เฮ้ย โอ้กูโง่วะ
หรือว่ามอนมันไม่ช่วยเฮียเลยวะ
มันไม่ตีระยะไม่ถึง
ไอ้ดาบนั่น ไอ้ดาบนั่นนั่นระยะ ไอ้มันปั๊บมันดีไหมไอ้ดาบนั่นอะ
ที่ดีเหี้ยมาก ว่ากูจะตายห่าอย่างเงี้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยโกรธพ่อแม่ใครมาเนี่ย
กำลังไปนะ
เออกูลืมทำเตียงให้มึงเลยวะ
ทำอะไรนะ
ลืมทำเตียง
อะไร ทันอยู่
กูจะตายเพราะไอ้เงาเนี่ยเหี้ยเนี่ย ปิดไฟป่าวะไม่ปิด 6 5 4 3 2 1เลือดเลือดดิ
อยู่ใกล้คนหนึ่งเปล่า เอออยู่ใกล้คนหนึ่งจริงด้วย อ้าว อยู่ไกลไม่ได้เออตัวนี้ต้องใส่พูด late game วะต้นเกมไม่ไหว
เออว่ะเฮียเลือดโคตรเยอะ โอเคเราได้บอสตัวใหม่แล้ว บอสหลังโครงกระดูก เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันยังขึ้นอยู่
อ้าว ดีฟีฟทีฟอะไรวะวางไม่ได้
ทำไมอ่ะ นั่น อะไรวะ
แพ้เหรอแพ้บอสอะเลยวางไม่ได้
ไม่ น่าใช่ป่ะ ไอ้เฮียเดียขอบยังอยู่อยู่เลย ไอ้เฮีย
ทำไง
เออก็ต้องตีให้มันตายอ่ะ
มันก็ได้เรื่อยๆดิเพราะว่ามัน
เออ
เปลี่ยนเป็นเลเซอร์เหมือนเดิมแล้วกัน
แต่ทิ้งไว้ก็ไม่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวนะเฮ้ยถ้างั้นทำไอ้นี่ก่อนแล้วกันเตียง เอาเตียงจากด้านบนดีกว่าไอ้เหี้ยกูว่าไม่ได้ใช้แล้วหลังๆ
แต่ไม่มีโอกาสได้ตีแม่งอยู่เลยเหี้ยเปลี่ยนเลย ไอ้ภูมาด่วนเลย แต่ต้องแลกชีวิต
เออ เฮ้ยมึงมา save ก่อนไอ้เหี้ย
อะไรมึงอยู่ไกลเลยอะ
อยู่ตรงนี้
โอ้ย โอ้โห ไอ้สัสมึงไม่ไว้สร้างใกล้ๆหน่อยวะ
เออว่ะทำไมกูไม่สร้างไอ้ไก่วะ
หรือยังไม่เหอะยังไงเดี๋ยวก็ตายอยู่ดี นะ
ให้กูไปล่อเลยไหมหรือไง
รอมันนี่ได้ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ไม่ไหว ไอ้แม่งอยู่ไอ้ตรงนู้นอะดีแล้วไอ้เหี้ย แล้วปืนเลเซอร์ยัง
เลยตอนนี้
ยิงทะลุด้วยนะประเด็น
กูเล่นในเฟริออสเริ่มเถื่อน เออ
เฮ้ยเดี๋ยวขอบอยู่ไหนอะ
อ่ะ
มาหากูแล้ว
มึงต้องไปใกล้ๆเลยเว้ยเออนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
โอ้ย โอ้ยเหี้ยแม่งแรงไปเปล่าไอ้สัตว์กูไม่ได้ใส่ชุดเกราะ
อย่างนั้นเลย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 ต้องแดดแดดแดด แดด ใกล้แดดโลแดดแดด แดด แดดได้ครึ่งหนึ่งก็โอเคแล้ว
เฮ้ย
เออเนี่ยได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย
เออ ไรไม่ไรไม่ไร มันยังอยู่
มันยังอยู่ กูกระทืบมึงยังได้อยู่
อืมทั้งวันยังได้
ทำอะไรอยากได้ ไอ้เหี้ยจะตายกี่รอบเนี่ยไอ้สัตว์ ตอนนี้อยากให้นี่เกิดนะไอ้ บัตรมูลอ่ะ อยากได้กระปุกหมูไอ้เหี้ย เพิ่มเลือดก่อนไหม
นี่ไอ้โอ้โห108โคตรแรง
คิมิโนะมังงะ
เฮ้ยเหมือนว่าเราลืมวางไอ้นี่วะ แทรป
อืมลืมลืมลืม ลืมทุกอย่าง
เดี๋ยวรู้จักใส่เดียวอย่างเดียว
บึ้มบะดาบึ้มดำบัม เออ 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 ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันติดหนืดหาอะไรวะ เฮ้ย
ไปเลย
เดี๋ยวกูมาวันนึงไปเอาระเบิดก่อน
ระเบิดมือนะ
เออ What the fuck แล้วเดียขอบทำไมมันอยู่แถวนี้ What the fuck อ๋อเลือดที่เพื่อนไอ้นี่นี่มา
โอ้เหี้ยหิน แล้วก็เกโย ขึ้นโลสตาร์เกโย
กูได้กลิ่นของคนวัยรุ่นฟรีชีพ
เฮ้ย 9,000แล้ว เมื่อไหร่จะมีม้ามาขี่วะไอ้สัตว์เดินช้าชิบหาย
เอ้ยมันก็มีตัวละครที่ขายมาอยู่ใช่ไหม
เหรอ
เออวี
ไม่มีตังค์ซื้อเลยตอนนี้ถ้าหลงไอ้เหี้ยกอบลินหัวควยทั้งหมดเลย
<laughs> ใช้จ่ายอย่างเท่าเทียมอย่างแลกเปลี่ยน
แล้วมึงไปไหนอ่ะ
อ่ะ ระเบิดมือ
มึงไปไหน มันมานานอ่ะ
แม่งวาร์ปไม่ได้อ่ะ มึงอยู่ไหนอ่ะ
กูก็จะตายอีกรอบแล้ว
เดี๋ยวมาแป๊บไป save ก่อน
โอ้ อืม
ไม่เป็นไรพลทหาร
เต็มดีสัตว์
<laughs> ตอนนี้เลือดอยู่เท่าไหร่
9,000 8,000
เออกูจะโดนเยอะไปละ อุ้ย ไอ้เหี้ยระวามาหากูเลยนะ ไหวปะเพื่อน
ลดได้ทีละพันอ่ะกูอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย เหี้ย กูร่าง
ข้าวแล้วได้เฮียเนี่ย เดี๋ยวบอกแล้วได้แค่แว่นตาเป็นยาอ่อนที่มองโลกแล้วมันเป็นสีเหลือง
น่าจะได้คัมภีร์มามั้งที่เป็นถุงมือ ที่เป็นมือมาจับ
อืมสวยเลยเล่นสายเวท
กูกำลังข้าง
แล้วก็ทาเสกกูเมื่อหมดแล้วไงไว้ที่มึงทั้งสองอันเลยกูไม่มีเฮียเสกเลยอันนี้
เอาอะไรมาจากกู
มึงจำมันเถอะเฮียไงก็ต้องตายอยู่ดีมันค่าเท่ากัน มาไอ้เฮียมึงมา
อาสิงกูโยนให้ละ กูมาแล้วกูจะตาย
บอกแล้วกูลดได้ทีละพัน
โอ้ วินเฮียแล้ววะ
งั้นแล้วมึงก็เสกพึ่งนั่นแหละกูเสกไอ้นี่เฮียนี่แหละเดี๋ยวนะแล้วทาเฮียนั่นอยู่ไหนเนี่ยเข้าตัวไปแล้วเหรอ
เอาตัวมึงดิขออยู่ที่กู เหี้ย
อืม ไม่ต้องหรอกไม่ต้องให้แล้วกูจะไปตาย เดี๋ยว
ตายยังไม่เกลียด
จะวางไอ้เหี้ยพอมเฮียนั่นก่อนแล้วก็ ปืนเลเซอร์ มายิงมาเล่นกู
กูโยนให้แล้วนะ
โยนทำเฮียอะไร
อย่างนั้นแหละเพื่อนอย่างนั้นแหละ
มากกว่านี้ มากกว่านี้
เราคนนี้ เราคนนี้ จุก
มันไม่โดนไอ้สัตว์
โอ้ย ไม่โดนนะ
ถ้ามันอยู่ใกล้อ่ะมันไม่โดน
โอ้ ไอ้เหี้ยเยอะไปไหนวะ อย่างน้อยเกมมันก็ใจดีอะนะให้ตีหลายๆรอบอะ วันหลังกูทำ ลานบอสแม่งต้องทำเป็นพื้นแบบเรียบๆว่ะแบบหินอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยเดินขรุขระชิบหาย เดินแล้วมัน slow พื้น
เอ้ยพันเดียวเท่านั้น
แล้ว
พันเดียวเท่านั้น มาด่วนสลับตัว ต้องสลับกันแทง
ระเบิดกูไม่ติด
จะตายแล้วตายแล้วเย้
เย้ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ
เฮ้ย้
ย
โอ้ย เฮ้ยเราตายไปกี่แล้วหลุมศพกี่อันเนี่ย
เฮ้ย ลูกตาเหี้ยเลย เอ้ย
เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยเพื่อนมึงอ่ะ
ได้ หน้าหีเลย เอ้ยแล้วนี่อะไรอะ
ฮะ
เลนดาเมจคิติคอล อะไรวะต้องมีกระสุนอะไรอะ
ลองยิงไปดิ
ซัมมอนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ซัมมอนชาโดว์แฮน
อ๋อไอ้นี่ไงยิงแล้วมันจะปล่อยเป็นมืออะ
นี่ต้องใส่ของ
อ๋ออันนั้นต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่ เฮ้ยกูได้นี่มาด้วยเพื่อน
อะไรวะ
ล่มล่มกันหัว กลัวตัวเปียก
กูก็ได้เหมือนกันแต่ว่าทิ้งไปแล้วมันไม่ใช่ของบอส
เฮ้ยอันนี้ เท่ เดี๋ยว เอาที่มันลกๆใส่ในกล่อง มาฮะเปิดของกูบ้าง ออกมา เฮ้ยได้ตรงนี้มา
ตัวไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
ไหนวะ
เห็นปะเฮ้ยเก็บของได้ด้วยนะเว้ย
เออ แล้วไอ้เหี้ยนี่มันใช้กระสุนอะไรวะเนี่ย
ไหนไหนไหน
Convert bullet into random stuff
อันนี้เหรอ เหมือนจะเป็นพวกเอาของขยะเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้คือเปลี่ยนกระสุนให้เป็นบ้าบ้าบอๆ
กระสุนอะไรสักอย่าง
ก็คือต้องไปซื้อกระสุนมา
ไอ้แฟรี่สามคนไอ้สามตัว ช่วยอะไรวะ
โอเคครับอันนี้ถือว่ามีประโยชน์
ไฟรี่นำทางว่ะ
ใช่เหรอเฮ้ยอาจจะเป็นของดี
อืม มีสามตัวยืนกระติดกระติดกระจุกกันมันก็บินไปไหนไม่รู้ตอนนี้
เอา อ๋อไอ้พวกนั้นเหรอน่าจะจับได้มั้ง
อ๋อเอาไปจับใช่ไหม
จับแล้วไปปล่อยในถ้ำอะเพื่อหาของ อันนี้ในประเทศ damage นะ
อืม อยากได้ตังค์เพิ่มว่ะเฮียก่อนนอนขอได้อัปเกรดเถอะ <laughs> อยากอัปเกรด ขายขาย ขาย
เหมือนขายบ้านขายรถ
เอ๊ะ17โก พอแหละ พอเออบัฟดีๆอะ
อ่ะกูให้แถมด้วยนะ
โอ้บวก3 damage สวยเลย
กูให้เลยแถม
โอ้
แถมเงินกับอีก23เกา หมดเตา
เฮ้ยบวก4 damage โอ้โหสวยจัด เหลือรองเท้าไว้แล้วรองเท้าบวก movement เฮ้ยบวก4 critical โอ้โห แม่ง perfect เลย
เพอร์เฟก
โอ้ยตังค์เหลืออย่างงี้ต้องอัพเพิ่ม
เยี่ยบ้าอัพ
เออ ปูสม พัฒนาเลย
เออเออ จงถวาย ไอ้เหี้ย
โคตรโหดตอนนี้ ติดคียิงนัดละ100
เหี้ย
แต่มันทำให้ดีมากกว่านี้ถ้ามีตังค์มากกว่านี้จะ critical 100% เลย
ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว บ้าคลั่ง
การพนันเป็นสิ่งที่ดี
แต่ยกเว้นเกมนี้ไอ้เหี้ย
สู้กะโหลกได้แล้วเนี่ยโหดแล้ว
จะต่ออ่ะ
นอนดีกว่านอนดีกว่า
ก่อนที่จะมันจะลามปาม
ไปก่อนที่จะไม่ได้นอนนะ ไปครับ